ดูพยายาม ตรงกันไปกับน้องชาย ดูซิว่าจะมีปลาไหม ไปดูสิ
ตาย
จะมีปลาไหม
ตาย
ได้ข่าวว่ามีปลาเยอะ
ตาย
ของน้องชาย
กระโดดโดด
อึ๊บนี่ไง ท่านผู้ชม ไปดูสิ ไปลุ้นกันว่าจะได้ปลาไหม เสียงนกจิ้งหรีดร้อง มับสั้นมับสั้นใหญ่บ้านนะ ใหญ่บ้านนะ
ใหญ่ใหญ่ก็โดด
ไป ไปไปดูสิ
ใหญ่เลย
จะได้ปลาไหม
นี่ไง
ชอบนี่ปลาปลานี่ไงนี่ไงปลา จับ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 
โอ้มันได้ใส่ถุงมือมา
จับ เออ ทำไม
โอ้เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
เป็นนะ ไปก่อนปลา ปลาเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ปลา ไหน นี่นี่ปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เฮ้ย กบ ท่านผู้ชมดูสิ ไหนดูสิ
อืม
โอ้ยปลาจดรู กันกันตัวจับ จดรู มันเขาหลอกเอาเลยไหม เฮ้ย
เอา สีไม่อยากกินเอาตัวเมือแค่นั้น
อีน่าระ ไปไปดูมาไป โอ้ย ปลาเยอะเลยเนาะ โทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์มาเนี่ยโทรศัพท์มาเนี่ย โอเค นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พยายามตุ้มพี่น้อง บับเลย
เอาไว้ให้
โอ้ยปลาท่านผู้ชมปลา โอ้ ดูสิ อืม ทั้งนั้นเลยปลาดูสิ ปะพยายามตุ้มต่อ ตั้งตั้งไฟตั้งไฟไป โอ้ยปลา ครับ ท่านผู้ชมดูสิปลา ดูสิ ดูปลา ปลุกทั้งนั้นเลยเนาะ นี่ดูสิ มันถึงฤดูกาลมันแล้วเนาะ เนี่ยปลา
ไปดูฝั่งนู้นดูสิ
ปลาทั้งนั้นเลยโอ้ยดูครับ มันออกกลางคืนเนาะ ปลาปลา สุดยอดเลยปลา ให้มันเสียงมันเสียงปลา โอ้ย ดูสิปลา เยอะมากเลย ดูสิ เป็นฝูงเลย ปากแป๊บนึง ไหน
อืม
มีไหม
อืม
ไม่สิ มาชัดอะไรนะ โอ้ยปลา
งู
เฮ้ยงู
ไม่เป็นไร
งูอะไร มันเข้าลอกไหม
ไม่เข้า
ไม่เข้า
หมดแล้ว
เข้าลงมาเลย ไปในโต
นี่
ไหนปลา
ไงปลา
มีไหม
อืม อืม
โอ้ยนี่ไงปลา โอ้ยท่านผู้ชมดูสิปลา ปลาดุกเนาะ โอ้ปลาปลาดุก ปลาดุกเยอะเลย มายามตัวท่านผู้ชม ดึกดื่นค่ำคืน โอ้ ปลาเยอะเลยเนาะ ปลาจริงๆในไม่กี่ เงียบจังไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
แม่
อืมถอยแล้ว
มันถอยใช่ไหม
อืม อืม
เอาแล้วเราเราจะไปไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนังโยไอ้ ถุงใส่
โอเค เอามันมันหนีไปเนาะ
อืมหนีแล้ว
เนี่ย ดูสิ ท่านผู้ชม มาเป็นตั้งนี่หว่าใช่ไหมยังไงนะแควนวะแควนไฟอ่ะ
แขนแขนไม่ได้ตก
แม่ เนาะ ไล่มันไป โหปลา ดูสิ ถ้าฝนตกมันก็จะมาอีกมันจะลง
อืมเดี๋ยวผมตกที่เยอะอย่างนี้
เนาะนี่ฝนไม่ตกมันฤดูกาลมันจะลงไปข้างล่าง
อืม
ก็ดูสิท่านผู้ชมจะได้มากน้อยแค่ไหน ปลาดุกเท่านั้นเมื่อกี้เนี่ย ปลามันกำลังจะลง ปลาได้ปลาแล้วท่านผู้ชม โอ้ เงียบสงัดมันก็จะลง เอ้ยยกดูสิผู้ชมดูสิ กำลัง เห็นไหม เนี่ยปลา ดูสิ นี่ไง โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวแต่ก่อน ถ้าไม่มาเอาตอนนี้เช้ามันก็หายหมดเนาะเฮ้ยปลาไหลเนี่ยแล้วนะ
อืม ปลาไหลด้วย
เออปลาไหลด้วยโอ้ดูสิโอเคอะใส่กระสอบไปใส่
อืม
ใส่ถุงเลยเนาะ อืมสุดยอดเลยปลาทั้งนั้นเลย เอ้ย ต้องเอบเอบมาไม่งั้นมันตื่นตนกตกใจ
อืมมีเสียงเพลงจะถอยเลย
มันไปหมด แม่น
นะ
โอ้
ถ้าฝนมันถอยได้บ่ฝน
ถ้าฝนมันไม่ถอยลงเนาะแม่นะ
มันจะลงอย่างเดียวเลย
ใส่ถุงปุ๋ย อืม
ฝนมืดอะ เลาะขาเลย
ใช่เนาะ
โม่หมดเลย
โอ้ย
ถ้าขยัลบัดถ้าขยัลพอง
เออเดี๋ยวถ้าตอนลมมาดีกว่า
ขยัลพองพลิงพองมืดอะ
อืม
ปิ้งเพลาตามเพลานี่
โอ้ย
ดีจ่อฮะ
อืม ทุกจาตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเองได้ใช่ไหม
เดี๋ยวใส่ไปในกระถุงท่านผู้ชม ให้มันเล็ดลอดไป อืม อ๋อปลาทั้งนั้นเลย ดีเดี๋ยวให้มันหลุดหลุดไม่ได้ เห็นไหมใส่ได้แล้ว มันกำลังออกนอก ระวังให้ดีนะจะจับแล้วล่ะจับแล้ว คอแล้วท่านผู้ชม
ไปขมุงอีก
กลัวนั่นมันมันมันคมเนาะ
อืม
ไอ้เงี้ยงมันอ่ะ ที่มันเจ็บปวดนะ อืม โอเคดูสิ เก็บแล้วครับนี่ อืมได้แล้ว นี่เห็นไหม ติ้งติ้ง โอ้ปลา เห็นไหมเนี่ย อืม นี่ปลาล้วนๆเลย โอ้ยซูมมาเห็นชัดๆปลาธรรมชาติปลาน้ำจืดปลาดุก มีทุกอย่างโอ้โหดูสิ
ตุ่มมันตรู
ไปไปดูอีก
เป็นแป๊บนึง
ไปมาบังกันเลย
ครับ ถ้าวันลง
เอาเอาแต่ก็ก็ก็ไว้ที่เดิมก่อนเดี๋ยว ตัวมันมันจะเข้ามา ดูสิเงียบสงัดเลย มันตื่นไฟมันก็หนีเข้าไปที่เดิม มัน แต่มันอยู่ในนี่แหละมันมันซ่อนตัวอยู่ใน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 แปลงข้าวเนาะ มันเนาะ มันหนีไป มันจะลงมาใหม่
เสียงทางยินไหม
อืม ทำกันทำทำกันเองกันนั่นแหละ โอเคไปไปต่อท่านผู้ชม
อ่ะ เดินเดินผมก็ได้อ่ะ
ไป เดิน ไปบางเดินเออเออนั่นแหละไป อึ๊บนี่โอเคไปต่อ วิธีหากินท่านผู้ชม นี่แหละ ไอ้ที่เขาวางแยงการเอาไว้ให้ไม่ให้มัน กระโดดข้าม เนาะ มันชอบที่กระโดดข้ามไปหมด
อืมใส่ ถอยแล้วมั้ง
ฮะ
ติดไฟอย่างเงี้ย
ไหนเออดูสิ
เฮ้ยมัน
มันไปแล้วแหละมันตื่น
ถอยเลย
ถอยได้ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
อืมแต่ก่อนมันตั้งเยอะมันถอย
เออมันถอยไปเนาะ
รูมันใหญ่
อ๋อมันตื่นตกตกใจ
อืมถอยใจยิง
อ๋อนี่ไงท่านผู้ชม มีปูด้วยมี
ปูเน่าแล้วไม่ได้จับแล้วกัน
อ๋อนี่ไง เออมันเหม็นหมูไอ้ไอ้มันเข้าไปกินนั่น
อืม
เห็นไหมนี่ไงปลาดุก อืมปลา ชีวิตบ้านทุ่งหาอยู่หากินแล้วกินแบบนี้แหละ ได้ปลา โอเคเทหรือเทใส่ไอ้ กระสอบปุ๋ย เห็นไหมอ่ะดิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลามันเริ่มจะมันแล้วเนาะมันเริ่มจะมีมันเรียกว่า
อืม
ฤดูกาลที่
ปลายฝนต้นหนาวปลา
อ่าปลายฝนต้นหนาว
ทำไมปลามัน
ข้าวใหม่ปลามัน
อืม
ใช่ ดูสิ ปลาดุก เห็นไหม มีปูด้วย โอ้ย ถ้าฝนมันตกมันจะ
โห
ลงเนาะ
นี่มืดตะ
แถบนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม โอเค เทใส่ จับอันนี้ไว้ให้ นี่ โอเคปลาชัดๆเลย
โอ้ระวังมือด้วย
เอ้าเอานะอะไรนะ
ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเทใส่มาเลย เอามันหลุดไปทางโน้นนะ
โอ้โอ้มันไม่นั่นเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวนะ มาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะพี่จับให้ โอเคลงไปแล้ว นี่แหละเห็นไหมชีวิตบ้านทุ่งนา
ระวังได้
ไม่เป็นไร โอเค
ไม่ลงเลย
มันไม่ยอมลงเนาะไม่อยากไปมั้ง
ไม่รูมันเล็ก
โอ้ไปแล้วลงแล้วลงแล้ว เห็นไหมปลาทั้งปูทั้งปลาทั้งหอย ไม่ยอมไปบอก อืม เสียงรีริงเรไรแป๊บนึงแป๊บนึง
ดู
นี่เห็นไหมปลามันติดไอ้นี่มันอะ ที่มันเลยเจ็บปวดนะเนี่ยพิษมันมีพิษน่ะ อร่อยแต่มีพิษ พิษสงของปลาดุก
เออไม่ลง
ไม่ยอมลงไม่อยากไปไม่อยากออก
รูมันเล็ก
ดูดิมาจากนี่เลยมันจะหลุด ได้ไหม
ชาติเดี๋ยว เอานั่นดีกว่า ถือ
หืม แป๊บหนึ่งเด้อ นี่แค่นั้นเองง่ายๆเลย เรียบร้อย เปิดที่เปิดกระสอบ โชว์สิ อืม เปิดที่เปิด
เห็นตัวนี้เอาออก ไม่เชื่อเรามีทอย
ไม่เห็น
ได้
มันหนีไป
ออกได้
มันไม่อยาก อ๋อ ปลาล้วนๆเลยเฮ้ยปูตัวเป้งๆเลยเนาะ
อืม
โชว์หน่อยปู อ๋อเอาอ๋อปล่อยมันทิ้งไป
ระเว ระเว
นี่ไง อืม เรียบร้อยเดินไปใส่ตำแหน่งเดิมไว้ที่เดิม ดูสิ เดือนมืดนะมับเนาะ
มืด
มืดสนิทเลย เงียบกริบ
ขึ้นหนึ่ง ตอนค่ำเนาะ
เออ แรมแล้วขึ้น
ขึ้น
เออขึ้นเนาะเพราะมันแรมเดือนสิบผ่านไปแล้ว ขึ้นหนึ่งหนึ่งค่ำเดือน
เดี๋ยวก็อีกประมาณแล้วก็ออกพรรษาแล้ว
อีกสิบห้าวัน เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วนี่ เออโอเค
ไม่วางเฉย
มันตื่น เรียบร้อยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะไปต่อ ไป เดินดูเลาะๆนี่ดีกว่าเมื่อกี้มันขึ้นมาตัวหนึ่ง มามันไปเตี้ยบแต่นี่มันมาต่ำบ่
มันเอ่ยที่
จริงบ่
อ่า
ไม่ต่ำเนาะ
เพราะวิพอดเฮย โยนมันลงแล้ว ลงคืนแล้ว
อ๋อ มันไปแล้วเนาะ ดูสิเมื่อกี้ตัวนี้อยู่ตรงนี้แหละเมื่อกี้หายไปแล้วแหละ
อืม
อินโนเต้ไปแล้ว มีไหม
ไม่มี
อีไหนเกิดนะอีกทางตะวันออกตะวันออกอ่ะ นั่นนะ
มันนมบานดะไปเบอร์โจลิซี
หืม
เปิดน้ำเฉยๆไม่ได้ใส่
อ้าว มันไม่ขึ้นหรอกงั้นมันไม่ไปหรอก ดูบรรยากาศยามค่ำคืนโอ้โห ดูสิ เนี่ยข้าวล่มหมดเลย
เดี๋ยวดูแป๊บนึงเผื่อมี
มีหลุมไหม ลุ่งนะลุ่งนะ
ลงไปแล้วตอนกลางวันปลาช่อน
ออกไปแล้วเนี่ย อ๋อ
ตอนกลางวันปลาช่อน
เออเนาะปะ
มีคนไม่ขึ้นเลย
อ๋อไปดูสิ นี่แหละบ้านทุ่งนาหาอยู่หากินก็จะ
ล้มหมด
จับปลาหาปลาฤดูกาลมันจะลงท่านผู้ชม นี่อะไรตัวนี้ไหลเนี่ย อ๋อ ไม่มีเนาะ
มันจะลงไปหมดแล้ว
ไปแล้วแหละ มันลงไปนี่
ลงไปแล้ว
อ๋อ
มีหอยเยอะแยะ
หมดแล้วบ่ กลับ เอาแม่เลยผู้ชม กริบเนาะเงียบสงัดเลย มืดหมดเลยหน้านี้ เนี่ยมันจะขึ้นแถบนี้แล้วที่ร่องมันขึ้นมานะ
ลง
มันเออมันลงอ่ะเนี่ย
ของนี่โดดโดดเอาเลย
ปะ
โดด
ไหน
นี่
โอเค
เออเสือ
นู่น
ต้มเออ
มา ถึงแล้วอาศัยรถไว้
ตัดต่อมา
แบบนี้ผ่านหน้าไตร
ทางนี้แหละ
โอเคเรียบร้อย
เห็ดขยะนั้นคือ อะไรทางมาที่บ้าน
เดี๋ยวลองดูท่านผู้ชมเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านต่อ